ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Shiba Inu นะครับ ตอนนี้มูลค่าการซื้อขายเนี่ยแซงเหรียญหลักๆไปแล้ว วันนี้จะมาอัปเดตบ้างนะครับว่า Shiba Inu เนี่ยแซงเหรียญอะไรไปแล้วบ้าง และโอกาสที่ชิบะเนี่ยจะเกิดฟองสบู่มีมากน้อยขนาดไหน ฉะนั้นวันนี้เราจะไปอัปเดตในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin News Moon เนื่องจาก Shiba Inu นะครับ ตอนนี้มีการซื้อขายอย่างรุนแรงตลอดหนึ่งสัปดาห์มีการเพิ่มขึ้นนะครับ อัตราการพุ่งเนี่ยประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาแค่สัปดาห์เดียวนะครับ กลายเป็นสกุลเงินดิจิตอลที่ตอบแทนสูงที่สุดนะครับ ท่ามกลางความสนใจด้านการชำระเงินของร้านค้ารายย่อย ตอนนี้ชิบะนะครับก็ มี volume นะครับ การซื้อขายเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดเก้าสี่ หมื่นล้านดอลลาร์ และปัจจุบันกลายเป็นเหรียญที่มี volume การซื้อขายมากที่สุดบน Binance Coinbase และ Huobi นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ เหรียญมีมรุ่นน้องอย่าง Dogecoin ก็กลับมีมูลค่าลดลงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเหรียญมีมนะครับ ที่เป็นลูกพี่อย่าง Dogecoin ก็โดนชิบะแซง เนื่องจากว่าชิบะตอนนี้เป็นเหรียญที่ Elon Musk ต้องการนะครับ เอามาปั่นนั่นเอง ดังนั้นเมื่อปั่น Dogecoin ไม่ได้นะครับ ก็พยายามที่จะไป Shiba Inu นะครับ และในข้อมูลนี้น่าสนใจนะครับว่าท่ามกลางความสนใจด้านการชำระเงินด้านร้านค้ารายย่อย นั้นชิบะนะครับ Elon Musk คงเตรียมแล้วแหละว่าโปรเจกต์เนี่ยจะเป็น stablecoin นะครับ คือเมื่อถึงเวลาที่มันพอมีราคาสัก อ่า ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด ดอลลาร์เนี่ย มีแนวโน้มเหมือนกันที่ Shiba Inu เนี่ยจะกลายเป็น stablecoin นะครับ ผมเทียบตรงนี้จากข้อมูลของ Dogecoin มันเป็นไปได้เหมือนกันที่จะไปหนึ่ง หนึ่งดอลลาร์นะครับ แต่ผมเชื่อว่ามันใกล้จะถึงแต่มันไม่ถึง นะครับ ทำไมผมเชื่ออย่างนั้น ท่านเชื่อไหมว่ามันไม่สามารถไปถึงหนึ่งดอลลาร์ได้ แต่มันใกล้ถึงหนึ่งดอลลาร์ นะครับ กดหนึ่งนะครับ หรือว่ามันมูลค่ามันไม่มีทางเพิ่มขึ้นแล้ว กดสองแล้วกัน ลองเลือกดู แต่ส่วนตัวผมเนี่ย อ่า ผมว่าไม่น่าจะไปถึงหนึ่งดอลลาร์นะครับ แต่อาจจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ด ดอลลาร์ แล้วฟองสบู่จะแตก นั่นแหละสิ่งที่ผมเชื่ออย่างนั้น เพราะว่าผมรู้ว่าชิบะเป็นเหรียญยังไงก็มีวาฬเข้ามาเล่นนะครับ อีกหน่อยเนี่ยมันจะเล่นยากขึ้น ใครรวยก่อน ขายก่อนนะครับ ขายในจังหวะที่ดีและเหมาะสมนะครับ ก็สามารถขายและก็ทำกำไรได้นะครับ ก็แนะนำว่าส่วนตัวผมเนี่ย โดยเฉพาะ พอร์ตที่ต้องการเงินนะครับ มาเป็น cash flow นะ หรือไม่ใช่เงินเยนจริงๆนะครับ เข้ามาเล่นชิบะเนี่ย ก็แนะนำว่าให้เป็นพอร์ตใหญ่นะครับ คือมีการเทขายระยะสั้นนะครับ เพื่อจะทำให้เงินเนี่ยมันเติบโตเร็ว ส่วนเงินเยนนะครับ สักพันสักหมื่นหนึ่ง เอาไว้อีกกองหนึ่ง อันนี้ว่ากันนะครับ เราค่อยให้มันเติบโตไป เพราะว่าชิบะนะครับ มันก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้ท่านรวยเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านอยู่ อยู่ที่ว่าการลงทุนของท่านเป็นยังไงนะครับ แต่เหรียญมีมเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเงิน อ่า ส่วนใหญ่คนเล่นนะครับ เพื่อจะปั่นเหรียญนะนะ นะครับ นั้น ความร้อนแรงของมันในตอนนี้นะครับ ก็ เนื่องจากว่า อ่าทาง Ryoshi นะครับ เขาก็ได้พัฒนาโปรเจกต์นี้ในปลายปี สองพันยี่สิบ นะครับ และตอนนี้มูลค่าการตลาดแซง Litecoin Chain link Bitcoin Cash เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อมูลนี้อ้างมาจาก Coin Market Cap นั่นเอง นั้นชิบะมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ สูงมากขึ้น สูงมากขึ้น และเราจะเห็นนะครับว่าชิบะเนี่ยจะไปได้อย่างมากเลย บางข่าวของต่างประเทศเนี่ยบอกไปถึง ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดห้า ผลโพลมันเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็มีสำนักงานข่าวต่างประเทศก็บอกนะ ว่าชิบะเนี่ยมันจะมีการเผาและมันจะไปถึงหนึ่งดอลลาร์ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมอะผมคิดว่ามันน่าจะไป มันหยุดความรวดเร็วอะต่อน่าจะประมาณช่วงประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ที่มันจะไม่พุ่งแรงเหมือนในขณะนี้นะครับ ก็เล่นกัน safe safe นะครับ ปลอดภัย มีเท่าไหร่ ตัดขายช่วงสั้นๆ ถ้าเกิดเป็นเงินก้อนใหญ่นะครับ ที่ ท่านนะไม่สามารถที่จะเอาเงินเนี่ย มาเป็นเงินเย็นได้อยู่สักปีสองปีนะครับ ก็แนะนำ ส่วน ไอ อีกกองหนึ่งนะครับ ก็เล่นเป็นรายย่อยเอานะครับ ก็ สะสมต่อไปเรื่อยๆ มูลค่าทางการเงินก็จะเพิ่มเหมือนกันครับ ก็ข้อมูลก็วันนี้ก็มาอัปเดตประมาณนี้นะครับ งั้นตอนนี้ชิบะนะครับ มีราคาที่พุ่งสูงประมาณ หนึ่งจุดเก้าสี่ หมื่นล้านดอลลาร์ และปัจจุบันกลายเป็น volume ที่สูงที่สุดบน Binance Coinbase Huobi นะครับ ก็ลองเข้าไปซื้อบนแพลตฟอร์มนั้น รวมถึง Bitazza นะครับ ก็ซื้อได้หมดเลย นะครับ ก็ลองเก็บชิบะดูว่า มันจะเพิ่ม พอร์ตการลงทุนได้ของท่านได้มากน้อยขนาดไหน ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินมากนะครับ ซื้อตั้งแต่อ่า ใส่เงินไปตั้งแต่พันหนึ่งนะครับ รอมันเติบโตด้วยกัน และผมก็เชื่อว่ามันเติบโตกับ Dogecoin นะ เพราะมันมีการเผาเหรียญนะครับ แต่เมื่อไหร่เนี่ย Elon Musk เนี่ยเอามาเป็น stablecoin เนี่ยก็จบเหมือนกันนะครับ แต่ผมว่าไม่น่าจะได้หรอกนะ ยังไงชิบะมันก็มีอนาคตไกลอะนะครับ เราก็ อ่าก็ต้องดูกันในระยะยาวผมก็ตอบยากมากเหรียญมีมที่เป็นเหรียญมีมและกึ่ง altcoin เนี่ยก็ไม่มีประสบการณ์เหมือนกันที่จะเดาอะนะว่าชิบะมันจะเป็นยังไงอนาคตนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการเผาเหรียญแต่เกิดสถานการณ์มันไม่เต็มใจ ท่านลองดูแล้วกันเหมือน Binance ในเดือนกรกฎานะครับ ราคาไม่กระดิกเลย นะ เป็นไปได้นะครับ ทุกอย่างเป็นไปได้ แต่ผมก็ยังมั่นใจกว่า Dogecoin นะครับว่ามันจะให้ผลตอบแทนที่ดีมากๆ ท่านผู้ชมว่ายังไงก็สามารถตอบมาใต้คลิปนี้ได้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องเรามากยิ่งขึ้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีทั้งหมด สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่ม โดยเฉพาะไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ เรามีกลุ่มชิบะโดยเฉพาะเลยนะครับ แนะนำว่าให้ทักเข้ามาที่เพจแล้วผมจะส่งลิงก์ให้ ผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามชมด้วยกัน และผมก็หวังว่า Shiba Inu นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin News Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Coin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสม เพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด ทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้า เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับ เราก็ไปหาลิงก์กันได้เลยและ คิว อาร์ code ตรงนี้
อยากจะซื้อเครื่องขุด Bitcoin ต้องร้าน Infinite Miner เท่านั้น ร้าน Infinite Miner มีบริการครบทุกวงจร ทั้งซื้อ ทั้งขาย ทั้งซ่อม ทั้งวางระบบไฟ ทั้งวางระบบเหมือง ใครอยากจะได้เครื่องขุด Bitcoin เครื่องขุดคริปโตชั้นนำ สามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ บนหน้าจอนี้ รวมถึงทัก inbox ที่เพจ Infinite Miner ได้ หรือว่าจะคลิกที่ใต้โพสต์นี้ไว้ก็ได้ สินค้าพร้อมส่งนะครับ ส่งจริงมีเครดิตนะครับ ถ้าเกิดใครสั่งช้าก็จะรอไปหลายเดือนเลย เพราะต้องสั่งจากประเทศจีนเข้ามา ใครอยากจะขุดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งเครื่องที่บ้าน เพราะตอนนี้ราคาเหรียญยิ่ง นับวันยิ่งแพงขึ้นและมีจำนวนจำกัดมากขึ้น หากเริ่มช้าไปกว่านี้ก็จะทำให้ท่านเสียโอกาสในการสะสมเหรียญคริปโตเคอเรนซีนี้ก็เป็นไปได้